สวัสดีครับ ช่องจ่าวิท คิดแล้วทำกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ พักเวรมาก็เล่นเกมนะครับ เล่นเกมผ่อนคลายนะครับ ก่อนที่จะไปแพ็ค ปุ๋ยมูลไส้เดือนส่งลูกค้านะครับ ก็จะมาดูนะครับเกมแรกนะครับ สงสัยจะหมานนะครับ ถล่มคู่แข่งไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ มีลูกยิงมีลูกยิงสวยๆนะครับ ลูกยิงสวยๆมาให้ดูนะครับ ประตูแรกนะครับนำเร็วนะครับ ตั้งแต่นาทีที่ห้าเลยครับ จากคายวอลเกอร์นะครับ แบ็คขวา ดันขึ้นสูงขึ้นมายิงลูกนี้นะครับ เบียดชนะมานะครับ ล็อกแล้ววอลเล่เลยครับ เสียบเสาครับ มุมด้านนี้ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คายวอลเกอร์ ตัวนี้ใช้ดีมากนะครับ คายวอลเกอร์ ปีทีทีครับ นะครับ เบียดชนะมานะครับ หักนิดเดียวแล้ววอลเล่นะครับ บอลไม่ตกพื้นครับ เต็มข้อเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ต่อมานะครับก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเหล็กเด็กเก่าแมนยูนะครับ ปีสิบเก้า ยู ซี แอล ในนาทีที่สิบสี่นะครับ
ตัวอะไรวะน่ะ
เอ็มบัปเป้นะครับ หลอกมาแล้วเปิดนะครับ โรนัลโด take ตัวขึ้นโหม่งครับ เป็นผู้เล่นที่กระโดดได้สูงอยู่แล้วนะครับ โรนัลโด
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โหม่งลูกนี้ก็เกาคางอีกแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยโคตรไกลอ่ะ
ผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้าม นะครับ โยกหลอกนะครับ หลุดเลยครับ เปิดเข้ามามงนะครับ เรียบร้อยนะครับ พุ่งไม่ทันนะครับ ตรงนี้ ก็ดีใจกันไปนะครับ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
นะครับ ส่วนประตูสุดท้ายนะครับ ได้ช่วงท้ายเกมนะครับ นาทีที่แปดสิบหก จากเควินเดอบรอยน์นะครับ อองลีนะครับ เลี้ยงตัดเส้นหลังมานะครับ ผ่านทะลุกองหลังมาทุกคนนะครับ แล้วก็จ่าย
เดี๋ยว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 
ให้เควินเดอบรอยน์ยิงนะครับ ลูกนี้เควินเดอบรอยน์ก็นิ่งนะครับ จับไว้ก่อนนะครับ ถ้ายิงเลยอาจจะติดเซฟกองหลังหรือผู้รักษาประตูนะครับ จ่ายมาแล้วดึงเข้าขวาก่อนครับ ยิงครับ คมจริงๆครับลูกนี้ ครับ
ไอ้เหี้ยใครโทรมา
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เนาะ